เป๊กว่าเบอร์เจ็ดลองเพี้ยนฮะ
ผมฟังจากเสียงเมื่อกี้นี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียงเพราะครับ
เนื้อเสียงและการแบ่งประโยคใช่ไหม
ใช่
อ่าก็จะมา test อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์อ่าอินเวอร์เตอร์แบบธรรมดานะครับ เป็นบอร์ดขนาดเล็ก กับหม้อแปลง ขนาดนี้นะครับ test โหลดกับหินเจียนะครับ แต่เอาไปใช้งานจริงใช้ไม่ได้นะครับ หรือเอาไปเจียเฉยๆใช้ได้นะครับ โอเค ลอง test โหลดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลอง เจีย โอเคครับ ก็ถือว่า test โหลดได้นะครับ โหลดห้าร้อย เจ็ดสิบวัตต์ แต่ไปใช้จริงใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเจียเจียได้นะครับ เอาไปเจียเฉย โอเค ทำคลิป สั้นๆแล้วกัน สวัสดีครับ
เพราะครับเพราะครับ
ผมก็ว่าเขาน่าจะแอบอะไรสักอย่างอยู่เมื่อกี้ในตอนนี้เขาแบบกระโดดโลดเต้นในวี
มันแอบอยู่แถวนี้ตำรวจเยอะมันแอบอยู่แถวนี้แอบของวิ่งแอบในตัวเนี้ย
อาร์ เขาไม่มีของ เขาไม่มีของเออเออผมว่าเขาน่าจะเต้น บี-บอยอะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ร้องเพลงผมว่าไม่น่าจะได้ครับ
คิดว่า
เพี้ยนครับ
เพี้ยนครับสุดท้ายครับนักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ด แนะนำตัวครับ
พี่โต้งคะ ถ้าจีบสาวเซ็กซี่แล้วพี่โดนเท มาลองสาวสายคอสเพลย์ ดูไหมล่ะคะ
โต้งครับวิเคราะห์ได้เลย
จริงๆแล้วผมสังเกตถ้าเกิดคนที่ชอบพวกคอสเพลย์อะไรเงี้ยเขาจะอินมาก แล้วส่วนใหญ่อะจะร้องเพลงได้จะเต้นได้ คือเราถ้ายิ่งอินขนาดที่ว่าทำชุดเองตัดชุดเองนะครับ ถ้าเป็น story จริงนี่นะผมว่าน่าจะเพราะ
เป๊กเห็นต่างกับพี่โต้งนะคะเป๊กว่าคนที่ชอบแต่งคอสเพลย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทุ่มเทเวลาไปทั้งหมดแล้วกับการตัดชุดแต่งตัวคิดดูสิฮะการแต่งตัวแบบนี้เป๊กมั่นใจเลยว่าเขาต้องตื่นแต่ตีสี่ เพื่อถ่ายรายการตอนสองทุ่มกว่าทุกอย่างจะเซ็ตคอนแทคเลนส์ผมโบทุกอย่างครบหมดเวลาแล้วเขาจะเอาเวลาไหนมาซ้อมร้องเพลงเป๊กว่าเบอร์เจ็ดลองเพี้ยนฮะ
ผมฟังจากเสียงเมื่อกี้นี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียงเพราะครับ
เนื้อเสียงและการแบ่งประโยคใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าการแต่งตัวคอสเพลย์หรือเขาตื่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเกี่ยวกับเสียงเขา
นี่คุณด่าดิฉันเหรอคะ
จะด่าพี่เป๊กกี้ทำไม
เขาไม่แค่เขาไม่ได้ด่าเขาแค่อารัมภบทถึง
เอาคุณเป็นคนอินเดียเหรอคะเนี่ย
อยู่ที่เป็นอินเดีย
พูดแค่เชิญครับ
ว่าน่าจะเพราะครับ
ผมเอาจากเสียงที่ฟังเมื่อกี้เลยดีกว่า เพราะว่าจากคลิปตอนแรกที่ผมตัดสินใจไปคือโดนเขาหลอกอีกแล้ว แต่ถ้าฟังเสียงเมื่อกี้เลยอ่ะ เสียงเขาเพราะมากเลย แบบมาปุ๊บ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 ไม่มีสะดุดเลยผมว่าเพราะครับ
คิดว่าเพราะครับ ทุกหมายเลขแนะนำตัวหมดแล้วครับ ในรอบนี้เอาออกอีกคนละหนึ่งหมายเลขที่เสียงเพี้ยนครับ ตัดสินใจให้ดีครับว่าคุณจะคัดใครออก ในรอบนี้เดี๋ยวจะให้ทางไทยเป็นคนเลือกก่อนบ้างนะครับ คัดคนเสียงเพี้ยนออกนะครับ คิดว่าใครเสียงเพี้ยนเก็บไว้ในใจให้ดี
เออค่ะเจ็ดกับห้าค่ะ
หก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 
เจ็ดกับห้าค่ะ
คัดใครออกครับทำไทยครับ
ห้าครับ
หมายเลขห้าครับ
เฮ้ย
กวินครับ
หมายเลขหกครับผม
หมายเลขหกครับ นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
พอเป็นคนดีก็บอกว่าหนูซื่อ พอหนูดื้อก็เทหนูทิ้ง
ไปก็เทหนูทิ้งอ่ะเถียงยังไงก็เถียง
ถ้าเอาจริงจังแล้วถ้าจริงจังแล้วมีสิทธิ์เพี้ยนสูงนะ
เอาตรงๆนี้มีสิทธิ์ที่จะเพี้ยนสูง
ผมอยากบอกว่าเพี้ยนแต่ว่ากลัวพี่โต้งต่อย ก็เลยเพราะแล้วกันครับ
พันพันหม้อแปลงประกอบ อินเวอร์เตอร์ ชุดนอนนา ทดสอบใส่ทีวีกับจานดาวเทียม หมอตัวนี้ใส่หม้อรถรถ จักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์บ้านทางนี้เขาเรียกรถจักร ไอเดียของน้องชายจากศรีสะเกษ ใช้ดีประหยัดไฟ ใช้ยากหม้อแปลง อินเวอร์เตอร์เพียสายเวฟ สุดยอด ประกอบไว้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ อยู่ตรงไหนข้างหน้าเบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง ใส่จานดาวเทียมใส่พัดลม สากโทรศัพท์
เดี๋ยวผมวัดหม้อให้ดูดีกว่า หม้อไม่ใหญ่นะครับ หม้อขนาดเล็ก หม้อเกือบ ห้าเซน เกือบได้ห้าเซนนะครับ ประมาณ สี่จุด สี่จุดเจ็ด นะครับ หม้อขนาดเล็ก สี่จุดเจ็ด อ่ะ เทสพร้อมดูโวลต์นะครับ โหลดพร้อมดูโวลต์ ตกประมาณเท่าไหร่ เสียงหม้อไม่ดังเลยนะครับ ไป เหมือนมีเสียงนิดน้อย เหมือนได้ยินเสียงนะครับ เสียงเบามาก ร้อยหกสิบ ตอนนี้แบต แบตน่าจะตกเยอะ
โอ้โห ถามหยัง ยาแท้โจกิโลหนึ่ง เด็กกิโลหนึ่งอีกิโลหนึ่ง ที่บักกิโลหนึ่งคุณ มันคือกินมันหน่อย แทงข้าวคู่กับสีไปซอยเป็นเงินเอาตัว
สว่างมากครับ
ตัวสิบ่ซอยเงินเดี๋ยวสิไปหาซื้อเอา
อันนี้น่าจะ ได้อะไรไม่รู้ ได้ปลาอะไรไม่รู้ ลอง
มันบ่หลายมัน
บิดสุด
โอ้โหดี อันมาเซเว่นของมันสิได้เบิด เพิ่น
ครึ่งหนึ่ง ความร้อนไม่มีนะครับ ความร้อนไม่มีเลย หม้อขนาดเล็ก หม้อขนาดนี้ถือว่าโอเค ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แบตตกไปเยอะแล้ว โอเคครับ ให้ดูประมาณนี้ หม้อไม่ใหญ่ เล็กๆ ความสูง ลองวัดเป็นนิ้ว ประมาณ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง สองนิ้ว หม้อเงียบมาก เอาไปจับปลาอะไรได้ไหมไม่รู้ <laughs> ไม่มีปลาแถวบ้านไม่มีปลา เออ เดี๋ยว ผมไม่ได้ใส่ C C output C ฝั่งสองร้อยครับ โอเคครับ